สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 ที่พีใช้งานมา 3 เดือนนะผมวันนี้พี่จะมารีวิวนอกสถานที่กับตัวนี้มือถือ rate ราคา 2,000 นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับผม ตอนนี้ยังมีของผมเจ้าตัว Go 1 ก่อนที่เจ้าตัว Go 1S จะมาแทนที่ผมตัวนี้ ซึ่งพีซื้อมา 2,000 บอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้น บางครั้งราคามันอาจจะลง แนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้แล้วก็เช็คราคาล่าสุดตามลิงก์ด้านล่างในผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้งานตัวนี้มาสเปคคือเกินค่าตัวมากครับ แค่ตัวที่เป็นหน้าจอผมให้มาเป็น 120 เฮิรตซ์ครับ คือหน้าจอสีสันดีมากครับ สู้แสงสับพีถือว่าสู้แสงก็ถือว่ามันเพียงพอมากครับ ดูครับดีไซน์ของหน้าจอครับ หน้าจอให้มาในการ touch คือ 120 เฮิรตซ์ครับ touch ดีมาก แล้วแบตครับ แบตก็ถือว่าอึดมากครับผมตัวนี้ แบตให้มาคือเป็นแบตที่ 5,000 แอมป์กับตัว fast charge 15 วัตต์ ถือว่าเกินคุ้มกับค่าตัวมากครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมากครับ ดูครับ คือดีไซน์อย่างสวยผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบดีไซน์ในการออกแบบมากครับ เอาตรงนะ หน้าจอตัวนี้ถือว่าสู้แสงดีมากครับ นี่ให้ดูเลยครับผมว่าดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับ นี่ครับ ซึ่ง body ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ อันนี้พีผมทำการเดินให้ดูว่าเฮ้ยในการรีวิวผมนอกสถานที่จะเป็นไงเนาะนี่ครับ ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มา work ครับ work แล้วก็ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานผมตัวนี้ หัวชาร์จสายชาร์จแถมมา แถมเคสใสในกล่องแถมให้ระบบ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากของแถมก็ถือว่าครบครับผมตัวนี้ นี่ครับ หน้าจอถือว่าสู้แสงดีมากครับลำโพง 2 ตัวเป็นลำโพงแบบตัว DTS บอกเลยว่าแค่ลำโพงราคา rate 2,000 ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ นี่ อันนี้พี่ชอบ detail ในการออกแบบมาก นี่ครับ ออกแบบตรงนี้รู้สึกว่ามันสวยงามมาก ตัวนี้มี IR หรือว่า Remote Control ในการควบคุมพวก นะครับพวกแอร์พวกทีวีสามารถควบคุมได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ดีไซน์อย่างสวยดูครับผมว่าดีไซน์มันมีความสวยงามมากครับ แล้วก็ผมตัวนี้กันฝุ่นกันละอองน้ำที่ IP 5 4 ผมซึ่งเอาตรงนะ คือสามารถป้องกันระดับหนึ่งได้ครับผม แล้วก็ body ผมมันมีความแข็งแรงในการออกแบบมาก พี่ชอบ body มากครับ body สวยจริงครับผมครับผมหน้าจอครับ แล้วก็ support ในแอปธนาคารต่างๆครับ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากว่าแอปธนาคารเนี่ยมัน support ไหมตัวนี้เป็น Android 4 เวอร์ชัน0 Thai ครับดังนั้นบอกเลยว่าตัวนี้มัน support ครับผมกับตัวแอปพลิเคชันของตัวภาษา Thai ครับผมแน่นอนเนาะนี่ครับ เดี๋ยวผมด้านข้างตัวนี้สามารถสแกนในมือที่บริเวณที่ปุ่ม power ผมสแกนได้แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมนี่ครับ Wi-Fi บอกเลยว่าตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi สพีถือว่าเชื่อมต่อได้ดีมากครับ ครับผมมาดูว่ากล้องผมกล้องให้มากล้องหลังตัวนี้ผมให้มาคือ 13 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้านผม แล้วก็มีโหมดวิดีโอคู่ผมตัวนี้กล้องถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับครับ มีฟังก์ชันตัวโหมด Beauty จริงๆ หน้าจอสู้แสงดีมากครับ แต่การบันทึกวิดีโอเนาะในตัวกล้องของพีมันอาจจะไม่เห็นหน้าจอครับ แต่ณปัจจุบันนี้อ่ะพีดูแล้วตอนนี้อ่ะคือหน้าจอคือมันสู้แสงดีมากครับ สู้แสงดีจริงครับ นี่ครับ ในการถ่ายรูปผม ซึ่งบอกตรงๆนะถ่ายรูป เก็บ detail ดีมากครับ รูปภาพอ่ะสพีถือว่ารูปภาพนะเก็บ detail ดีจริงครับ นี่ครับผมในการถ่ายมีโหมด AI Cam ครับ อันนี้คือโหมด AI Cam นะครับ เอาจริงหน้าจอสู้แสงดีมากนะครับ แต่มันอาจจะไม่เห็นเนาะเพราะว่าพีครับผมที่กล้องของพีนั่นแหละกล้องบันทึกของพีน่ะมันจะไม่ค่อยเห็นหน้าจอชัดแต่สายตาพี่ณปัจจุบันนี้หน้าจอถือว่าสีสันเห็นชัดครับ ครับ คือเอาตรงๆนะกล้องนะถือว่าดีมากครับ ชอบกล้องมากเลยอ่ะ นี่ครับ ถ้าเราอยู่ที่ร่มๆครับผมหน้าจอมันจะเห็นได้ชัดนะครับ นี่เห็นไหมว่าหน้าจอสีสันมันชัดครับผม ชัดดีมากครับ แล้วกล้องบอกเลยว่ากล้องดีมาก นี่ ชัดครับบอกเลยว่าชัดมากกล้องอ่ะ นี่ครับหรือว่าผมกล้อง นี่ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมว่าในการกดชัตเตอร์ผมตัวนี้สำหรับพี่นะถือว่ากล้องทำการบ้านมาดีมากครับผมในการถ่ายรูป ถือว่าเป็นมือที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมาประทับใจจริงๆครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมลำโพงตัวนี้ขนาดพี่เปิดที่กลางแจ้งครับลำโพงบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดครับ มาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นไงบ้างผมให้ดูเลยว่าลำโพงบอกเลยว่าเสียงตัวนี้แจ่มมากครับ ดูเสียงครับดูว่าผมดูเสียงนะครับพี่ขอเปิดสูงสุดผมตัวเสียงเลย คือเสียงลำโพงสามารถปรับ Equalizer ผมได้ด้วยนะครับ ดูครับว่าเสียงคือมันดังจริง เสียงโคตรดังอ่ะ โห เสียงดังมากขนาดที่กลางแจ้งนะครับ ดูเสียง
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, is belief. They see.
ถือว่าเสียงดีมากครับเฮ้ยเสียงมันเจ๋งจริงครับผมตัวนี้เป็นมือที่สับพีนะ รู้สึกว่าเสียงคือ work มากครับ ชอบชอบชอบเสียงมากครับ เห็นไหมครับว่าหน้าจอมันสู้แสงดีผมตัวนี้ เห็นไหม สวยครับ ในการสู้แสงครับผม นี่ปุ๊บ แล้วก็ผมตัวนี้มีวิดีโอคู่ผมหมวดวิดีโอคู่ด้วยมีหมวด beauty ครับผมตัวนี้ ซึ่งวิดีโอคู่บอกเลยว่าแจ่มมากนี่ครับ ซึ่งอันนี้พีก็ทำการถ่ายให้ดูครับผมนี่ครับ โอ้มีวิดีโอคู่ด้วย บอกเลยว่า work ครับวิดีโอคู่ กล้องหน้าผม 8 ล้าน การบันทึกก็คือพันทึกได้ 1080p 30 เฟรมนะผมตัวนี้ เฮ้ยสลับได้ด้วย โหแบ่งได้ด้วยผม ซึ่งอันนี้คือดีมากครับ โห ดีอ่ะ work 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 สพีถือว่าวิดีโอคู่ทำการบ้านมาดีมากครับผมในส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอผม บันทึกวิดีโอ 1080p 30 เฟรมนะครับ จับโฟกัสดีมากเลยอ่ะ โห จับโฟกัสโคตร work อะครับผม เฮ้ย เอาตรงว่า work มากครับ ในการจับโฟกัสครับ ดูว่าผมดู นี่ครับเพิ่มเสียง
บันทึกวิดีโอ 1080p 30 เฟรมนะครับ จับโฟกัสดีมากเลยอ่ะ โห จับโฟกัสโคตร work อะครับผม
โหจับโฟกัสดีจริงๆครับผมตัวนี้ เล่นเกมเนาะ ถ้าพีผมมุมมองว่าเล่นเกม ROV 60 เฟรม Unisoc T615 Octa Core ความเร็วสูสีกับตัว Helio G85 นะผมตัวนี้บอกเลยว่า CPU พีให้10 เต็ม 10 กับงบ rate 2,000 นะผมให้เลยตัวนี้ คือใช้งานมาเกือบจะ 3 เดือน มันมีความ smooth ในการกดในการ touch ที่ดีมากครับ เกม Free Fire เนี่ยบอกเลยว่าพี่เล่นมาตัว Free Fire คือมัน work แล้วมันใช้งานได้อย่างแบบโคตร work อะตัวนี้อะมันใช้งานเจ๋งจริงนะ เอาตรงว่าเจ๋งจริงครับ สุดยอดกับมือถือ rate ราคา 2,000 ให้ไม่ได้ขนาดนี้อีกตัวคุ้มคือเจ้าตัว Infinix Smart 9เดี๋ยวผมจะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อ แล้วก็เจ้าตัวที่เป็น SMD Power Plus เนี่ยผม2004หรือว่ามือถือต่างๆผมที่ rate ราคา 2,000 3,000เดี๋ยวผมจะขอแนบลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปนี้ให้ผมเลยว่าไปกดในการสั่งซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ